งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
โรงเรียนบ้านแสนสุขตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ 7 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 โดยมีผู้ใหญ่บ้าน คณะครู และชาวบ้านแสนสุข พร้อมใจกันเสียสละทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ ร่วมกันก่อตั้งขึ้นเป็นเอกเทศถาวร โดยมีนายเลื่อนบัวคำเป็นครูใหญ่คนแรก เมื่อปีการศึกษา 2559 โรงเรียนบ้านแสนสุข มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน มีนักเรียนจำนวน 39 คน ในจำนวนนี้มีนักเรียนไทยเพียง 7 คน จึงทำให้มีภาวะเสี่ยงต่อการถูกยกเลิกสถานศึกษาเป็นอย่างมาก ทั้งนี้สาเหตุเกิดจากโรงเรียนขาดผู้บริหารเป็นเวลานาน บวกกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของนักเรียนไทยกับนักเรียนชาวกัมพูชา เป็นผลทำให้ผู้ปกครองของคนไทยนำลูกหลานไปเรียนที่โรงเรียนใกล้เคียงที่มีความพร้อมมากกว่า จึงเป็นงานยากของผู้บริหารที่จะเข้ามาบริหารจัดการโรงเรียนแห่งนี้ ในวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ได้แต่งตั้งข้าราชการครูตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนบ้านแสนสุขคนใหม่ คือ นายบรรจรงค์ วรเศรษฐสุขศิริ จบการศึกษาระดับปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา เข้ามาบริหารจัดการโรงเรียนแห่งนี้ ท่านผู้อำนวยการได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนแห่งนี้ เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา ใช้เวลาศึกษาพื้นที่ต่างๆในชุมชน ความต้องการของผู้ปกครอง รวมถึงการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก จึงทำให้ทราบถึงสถานการณ์ของโรงเรียน ซึ่งอยู่ในสภาวะวิกฤต รอการถูกยุบเลิกสถานศึกษาเพียงอย่างเดียว และทางรอดเดียวของโรงเรียนบ้านแสนสุขก็คือ การสร้างศรัทธา สร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชนที่มีต่อโรงเรียนโดยเร็ว
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักจากชาวบ้านแสนสุขทุกท่านนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรับสมัครนักเรียนนะครับ อนุบาล 3
จึงเป็นที่มาของรูปแบบการบริหารโรงเรียนบ้านแสนสุข ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แสนสุขโมเดล S Social Network คือ การสร้างเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาจากภายนอก ด้วยการดำเนินงานโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา และการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านแสนสุข เพื่อแสวงหาความร่วมมือ และการสนับสนุนจากบุคคลในโลกออนไลน์ ผู้ปกครอง หน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรท้องถิ่น โรงงานอุตสาหกรรม และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาการศึกษาจากภายนอกสถานศึกษา A Activities คือ การใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในการพัฒนาชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ด้วยการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านแสนสุข โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย ตามช่วงเวลาของฤดูกาลต่างๆ ให้เหมาะสมในการสร้างความสัมพันธ์ บ้าน วัด โรงเรียนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อกระตุ้นให้บุคลากรภายในโรงเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง ได้รับรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ให้เป็นไปในทิศทางที่พึงประสงค์ N Nature คือ การจัดการศึกษาตามธรรมชาติของผู้เรียน โดยการดำเนินงานโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา และการส่งเสริมให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ได้ฝึกทักษะอาชีพที่หลากหลายตามความถนัด สามารถเลี้ยงชีพรอดตามสังคมโลกปัจจุบัน จากการสนับสนุนจากบุคคล ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ปกครอง หน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรท้องถิ่น โรงงานอุตสาหกรรม และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาการศึกษาจากภายนอกสถานศึกษา S Satisfaction คือ ความพึงพอใจในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ให้เป็นไปในทิศทางที่พึงประสงค์ และเกิดความพึงพอใจ ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา U Unity School คือ การสร้างโรงเรียนที่มีความโดดเด่น มีเอกภาพ ด้วยการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านแสนสุข เพื่อกระตุ้นให้บุคลากรภายในโรงเรียน ได้รับรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ให้เป็นไปในทิศทางที่พึงประสงค์ K Knowledge คือ การส่งเสริมให้นักเรียนมีภูมิรู้ ภูมิปัญญาในการสร้างอาชีพ สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีพได้ ด้วยการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านแสนสุข เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ภูมิรู้ ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน และฝึกทักษะอาชีพที่หลากหลาย สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตในชนบท และตระหนักถึงความสำคัญของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ให้เป็นไปในทิศทางที่พึงประสงค์ ตลอดระยะเวลา 5 ปี หลังจากดำเนินการบริหารจัดการภายใต้หลักแนวคิด แสนสุขโมเดล ทำให้โรงเรียนบ้านแสนสุข สามารถพลิกฟื้นจากวิกฤต และเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ดังนี้ เปลี่ยนแปลงจากโรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนขนาดกลาง จากนักเรียน 39 คน เป็นนักเรียน 206 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจาก 5 คน เป็น 15 คน ในปีการศึกษา 2564 มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทย และรายวิชาคณิตศาสตร์ สามารถระดมทุนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มูลค่ารวม 10 ล้านบาท เช่น โรงอาหาร อาคารอเนกประสงค์ อาคารสำนักงาน บ้านพักครู ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โรงหนังของพ่อ ห้องสมุดของพ่อ ศูนย์ฝึกทักษะชีวิตและอาชีพนักเรียน ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงให้น้องได้อิ่ม แสนสุขฟาร์ม โรงเลี้ยงไก่ไข่ ซ่อมแซมบ้านพักครู ถนนคอนกรีต ปรับปรุงเสาธง ปรับปรุงอาคารอนุบาล ซ่อมแซมห้องน้ำ ป้ายโรงเรียน รถรับส่งนักเรียน ดูแลอาหารเช้าให้กับนักเรียนทุกคนเป็นต้น รางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา 2562 เข้าเฝ้าและทูลเกล้าถวายผลผลิตของโรงเรียน แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนตชด.เขาสารภี ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนบัณฑิตในการนำกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยบูรพา ประจำปีการศึกษา 2561 จากผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ทำให้มีหน่วยงาน องค์กรภาครัฐและเอกชน เข้ามาศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการเป็นจำนวนมาก เช่น คณะผู้ตรวจราชการภาค 3 คณะสภาการศึกษานำโดย ดร.สุพัฒน์ จำปาทอง รายงานผลการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก แก่คณะผู้ตรวจราชการภาค 9 รายงานผลการบริหารจัดการโรงเรียน เพื่อนำไปเป็นต้นแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก แก่สมาชิกวุฒิสภาด้านการศึกษา ณ จังหวัดระยอง คณะผู้บริหารการจัดการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ผู้บริหารหลักสูตรโรงเรียนสุจริตรุ่นที่ 5 สถาบันพระปกเกล้า ผู้บริหารโรงเรียนและครูจากทั่วประเทศกว่า 50 โรงเรียน เป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับนักศึกษาฝึกหัดครู คณะครู คณะผู้บริหาร และผู้ที่สนใจตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ ผู้อำนวยการยังทำงานเชิงรุก ทำข้อตกลงประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชน นายทหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีโสพล ประเทศกัมพูชา เพื่อประสานสัมพันธ์ อันส่งผลดีต่อการให้บริการด้านการจัดการศึกษาแก่ทั้งสองประเทศ อีกทั้งท่านผู้อำนวยการยังได้เขียนหนังสือ เพื่อเป็นแนวทางและแรงบันดาลใจในการทำงาน ที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่ใครๆบอกว่ายาก บอกว่าหิน สามารถพลิกโรงเรียนจากโรงเรียนที่กำลังจะถูกยุบเลิก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ภายในระยะเวลาเพียง 3 ปี โดยใช้หนังสือที่มีชื่อว่า โรงเรียนของหนูอยู่ชายขอบ ไว้กับผู้บริหาร คณะครู และบุคคลที่สนใจที่จะศึกษา และได้รับการตอบรับอย่างมากมาย
การพูดแล้วทำคือพูดจริงทำจริง จึงเป็นสัจจะ เป็นปัจจัย สำคัญ ในการส่งเสริม เกียรติคุณของบุคคล ให้เด่นชัด และสร้างเสริมความดี ความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคล และส่วนรวม